ถึงกันนั้นนะฮะบรรยากาศเปิดประเทศต่อกันแล้วกัน เมื่อวานนี้เป็นวันแรกของเทศกาลพัทยา มิวสิค เฟสติวัล 2021 นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ประเทศนี้เนี่ยมี music festival แล้วนะน้องตูน
ใช่ค่ะ
นี่เริ่มวันแรกเมื่อวานนี้มีศิลปินมากมายมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ช่วง1 ทุ่ม ขณะศิลปินกำลังขึ้นแสดงบนเวทีเนี่ยปรากฏว่าฝนตก
ฝนตกทั่วเลยค่ะ คือจริงๆแล้วเวทีเขาเนี่ยนะคะจัดทั้งหมด3เวที มีที่พัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้ ปรากฏว่าตอนที่ศิลปินกำลังแสดงอยู่ต้องหยุดเลยค่ะทั้ง3เวที เพราะว่าฝนมันกระหน่ำลงมา
เทวดาท่านมาพรมน้ำมนต์ รับกับการเปิดพัทยา รีชาร์จ นี่ ประเด็นก็คือพัทยา มิวสิค เฟสติวัลปีนี้ท่านผู้ชมฮะยังจะจัดต่อเนื่องนะครับ โดยที่เขามีมาตรการก็คือคนจะเข้างานได้เนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนครบ2โดส
2 เข็มค่ะ
เข็มเดียวยังไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วก็ยังมีมาตรการอื่นๆด้วยค่ะ อย่างเช่นคนที่มาเนี่ยต้องนั่งอย่างนี้ค่ะ นั่งเก้าอี้นิ่งๆห้ามลุก
นี่ คือต้องนั่ง
ห้ามขยับ
น้องตูนอย่าใช้คำว่านิ่ง เราไปดู music festival เนี่ยจะขยับตัวตามสบายแต่ห้ามขยับเก้าอี้นึกออกใช่ไหม นึกออกนะ
ค่ะ
เนี่ย น้องตูนลองนั่งสิแล้วเราจะดูคอนเสิร์ตแบบ festival เนี่ยเรานั่งอย่างนี้แล้วขยับได้หมด
เต้นอยู่กับที่
แต่เราอยากขยับเก้าอี้เป็นกฎ บางคนมาถึงเข้ามาบอกดีใจที่พัทยาเปิด music festival คือเทศกาลดนตรีแต่อารมณ์มันเหมือนมาประชุม
ค่ะ
นี่ ท่านผู้ชมฮะแต่คนที่เข้าไม่ได้ ประเด็นก็คือคนที่เข้าไม่ได้เพราะวัคซีนเข็มเดียวหรือยังไม่ได้วัคซีน ไปรวมกันโดยชายหาดไง
ใช่ คือมันกลายเป็นว่าคนที่เข้าได้ก็เข้าไปในงาน แล้วก็นั่งเรียบร้อยเต้นบนเก้าอี้อย่างที่พี่ยุทธบอกนะคะ
ปัญหาก็คือด้านนอกเป็นอย่างนี้
นี่ ภาพด้านนอกค่ะ เข็มเดียวก็เข้าไม่ได้ค่ะ
ชายหาดแล้วก็มารวมตัวกันไอ้ข้างในเนี่ยนั่งนิ่งเลยไม่ใช่นิ่งเก้าอี้นิ่งเลยแต่ข้างนอกเนี่ยรวมกันแบบนี้
ค่ะ อืม
อ่ะ ท่านผู้ชมเราอย่าไปคิดในแง่ร้าย เราต้องมองว่าเราค่อยๆปรับ วิถีแบบ New Normal ต่อไปเราจะคุ้นเคย มันจำเป็นฮะ นี่ เป็นบรรยากาศที่พัทยาและขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆอย่าให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อเป็นขาดเพราะนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ต่อไป ตูนเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะ
แบบ New Normal ทำได้ไหม
จะพยายาม
เก้าอี้ห้ามขยับขยับได้แต่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวไปซ้อมก่อน
นะฮะ